สวัสดีสมาชิกนะครับ มีกระบะออโต้สี่ประตูมาฝากหนึ่งคันนะครับ กับ Mitsubishi Strada นะครับ คันนี้เครื่อง สอง เจ นะครับ สอง เจ ออโต้นะครับ โดยรวมแจ้งลงเล่มเรียบร้อยเอกสารครบพร้อมโอน มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่รามอินทรานะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ โดยรวมรถพร้อมใช้นะครับ เอกสารครบนะครับ ระบบไฟระบบแอร์ใช้งานได้ปกตินะครับ ลงหลังคามาให้แล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ กับราคานี้นะครับ ใครเข้าใจเครื่อง สอง เจ นะครับ ลำพังเครื่องก็แพงมากๆเลยนะครับ คันนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รับเลขทะเบียนสวยๆ มงคลนี้ไปเลยนะครับ โดยรวมสวยครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ ประมาณนี้นะครับ นำมาฝากนะครับ เผื่อจะมีสมาชิกที่เข้าใจเครื่อง สอง เจ นะครับ เป็นออโต้นะครับ ออโต้ มาชมได้ครับ มาเช็คได้ครับเอกสารครบพร้อมโอน แจ้งลงเล่มเรียบร้อยนะครับ ใครที่สนใจอยากได้ใช้งาน นี่นะครับ ใส่ล้อสวยๆ กับสี่ประตูขึ้นลงสะดวกสบาย เหมาะสำหรับคนที่เข้าใจ สอง เจ นะครับ โดยรวมพร้อมใช้เอกสารครบนี่นะครับ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงสะดวกสบาย ลองคำนวณดูนะครับว่าท่านชอบและพร้อมหรือไม่นะครับ กับราคาและสภาพแบบนี้นะครับ ถือเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกราคาหลักหมื่นนะครับ ถ้าใครมีความรู้เรื่อง สอง เจ หรือถนัด สอง เจ ก็คุ้มมากๆครับ กับสภาพราคานี้นะครับ เครื่องก็คือ สอง เจ นั่นก็คือ Toyota นั่นแหละครับ ก็ชมดูได้นะครับ สภาพนี้ราคานี้นะครับ ใครสนใจชมเช็คดูรถทดลองขับรามอินทรา ใครถูกใจมาชมได้เลยครับ มาลองขับได้เลยครับ สภาพนี้โดยรวมก็อยากให้สมาชิกไปทดลองขับตรวจสอบด้วยตัวเองนะครับ จะได้มั่นใจสบายใจอุ่นใจนะครับ เพราะเป็นรถมือสอง และก็เป็นรถมือสองที่เปลี่ยนเครื่องมาด้วยนะครับ ฉะนั้นก็ต้องไปลองเช็คตรวจสอบสภาพให้เรียบร้อยนะครับ จะเหมาะสำหรับคนที่เข้าใจนะครับ เคยเคยใช้หรือมีประสบการณ์ สอง เจ หรือสมาชิกที่เป็นกลุ่มช่างนี่นะครับ น่าจะได้เปรียบครับ เอาไปใช้งานกับราคาและสภาพนะครับ คุ้มครับ